กระทรวงมหาดไทยจัดริ้วขบวนอิสริยยศเชิญน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์จากวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามไปยังพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัยในพระบรมมหาราชวังในการพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีที่บริเวณถนนสนามชัยด้านหน้าวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรมหาวิหารกระทรวงมหาดไทยจัดพิธีเชิญน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ จากแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ทั้ง หนึ่งร้อยแปด แหล่งทั่วประเทศจากวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรมหาวิหารไปยังพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัยในพระบรมมหาราชวังในการพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีผู้แทนนายกรัฐมนตรีผู้แทนประธานรัฐสภาผู้แทนประธานศาลฎีกานายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย นายทรงศักดิ์ทองศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนายชาดาไทยเศรษฐรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนายสุทธิพงษ์จุลเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทย คณะผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงมหาดไทยผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดข้าราชการและพนักงานรัฐวิสาหกิจในสังกัดกระทรวงมหาดไทยร่วมพิธี เวลา หกนาฬิกาสามสิบห้านาทีเจ้าหน้าที่กระทรวงมหาดไทยเชิญพระเต้าปทุมนิมิตทองนาคเงินบรรจุน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์จากแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ทั้ง หนึ่งร้อยแปด แหล่งทั่วประเทศซึ่งทุกจังหวัดทั่วราชอาณาจักรจัดทำ แล้วส่งให้กระทรวงมหาดไทยประมวลนำไปประกอบพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์ที่พระอุโบสถวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามเมื่อวันที่ ยี่สิบห้ากรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วนั้นออกจากพระอุโบสถตั้งขบวนอิสริยยศมีผู้แทนกรุงเทพมหานครและ เจ็ดสิบหก จังหวัดเชิญพุ่มทองพุ่มเงินถวายราชสักการะไว้พร้อมที่หน้าวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามด้านถนนสนามชัย จากนั้นเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีขบวนแห่เชิญน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ออกจากวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามไปตามถนนสนามชัยเลี้ยวซ้ายถนนหน้าพระลาน เข้าพระบรมมหาราชวังทางประตูวิเศษชัยศรีประตูพิมานชัยศรีไปยังพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัยในพระบรมมหาราชวัง เจ้าพนักงานพระราชพิธีเชิญพระเต้าปทุมนิมิตทองนาคเงินบรรจุน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ขึ้นประดิษฐานที่พระแท่นบัวพานรูปเทียนแพเชิญไปตั้งที่เสาบัวหน้าที่ยืนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทของ นายกรัฐมนตรีประธานรัฐสภาและประธานศาลฎีกาส่วนพุ่มทองพุ่มเงินของแต่ละจังหวัดนำไปตั้งเป็นการถวายราชสักการะณอัฒจันทร์ซึ่งจัดไว้แนวกำแพงพระบรมมหาราชวังด้านทิศเหนือ สำหรับขบวนอิสริยยศในการเชิญน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ครั้งนี้ ประกอบด้วย เก้า ตอนความยาวขบวน หนึ่งร้อยหกสิบแปด เมตร จำนวนผู้เข้าร่วม หนึ่งพันเจ็ดสิบสอง คนมีรถตำรวจนำ ตามด้วยวงดุริยางค์กองทัพเรือ นักเรียนนายร้อยตำรวจเชิญธงชาติและธงตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติ จำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นาย จากนั้นจึงเป็นขบวนของผู้แทนนายกรัฐมนตรี ผู้แทนประธานรัฐสภา ผู้แทนประธานศาลฎีกา และผู้บริหารกระทรวงมหาดไทย